เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับปลาตัวใหญ่แบบกระโดดหนักมาก โอ้ แต่แดนสวัสดีครับเราอยู่กันที่หัวนาฟาร์มฟาร์มพ่อกับแม่ของของจีนะจ๊ะเราจะมาถ่ายคลิปสาปลากัน จะเริ่มสูบน้ำตั้งแต่คืนนี้นะครับ สูบไปเรื่อยๆจนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะมีทีมงานมาช่วยกันจับปลา แหมบ่อใหญ่มากเลยพ่อกับแม่ได้ปล่อยปลาไว้หลายชนิดนะครับก็คิดว่าจะมีปลาเยอะพอสมควรนะครับ ก็มาลุ้นกันเอาว่าพรุ่งนี้จะมีปลาให้เรากินหรือเปล่านะครับพี่ตาครับพี่ตาตอนนี้ทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังวิดน้ำอยู่ครับ
เราใช้สองเครื่องเลยครับพี่
สองเครื่องเลยครับ มันกลัวไม่ทัน
เนาะ
ตอนนี้จะเอาให้มันเหลือน้อยที่สุด
อืม
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ให้มันได้จับเลย
อ่าแล้วทีมงานพรุ่งนี้เรามีเจ้าหน้าที่กี่คนครับมาช่วยกันจับ
มีมาหลายคนเดี๋ยวมีมาครับผม
หลายคนอยู่เนาะ คิดว่ามีปลาไหมพี่ตาจากประสบการณ์ละ
นี่นี่นี่
มีอยู่เนาะ
นี่
มาเจอกันพรุ่งนี้นะพี่ตานะ มาดูกันว่ามีปลาไหมเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับวันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่เราจะสาปลานะครับนี่น้ำก็ยุบลงไปเยอะเลย นี่ครับนาตา
อ่า
อ่านาตาคนคนควบคุมโครงการการสูบน้ำของเราเป็นอย่างมืออาชีพนะครับ
อีกประมาณ อีกประมาณไม่เกินสามชั่วโมงแหละ
สามชั่วโมงกันนะตา
เออประมาณสามชั่วโมง
หมด น้ำหมดเนาะ
หมดจับได้
จับได้เดี๋ยวเราลงไปจับกันอีกสามชั่วโมงนะครับ
ครับผม
รอเลยนะฮะ นะครับพาแม่ไปซื้อตะข่ายจับกุ้งเขาเรียกว่าอะไรแม่
พยายามสอนกุ้ง
ไข่แยงซอนกุ้งนะฮะเอาแม่ถามจริงๆเลยแม่จำได้แค่ไหนเชียวว่าแม่ปล่อยปลาอะไรไปมั่งในบ่อเอา บอกหน่อยดิ
มีปลาดุกปล่อยตั้งแต่หกปีที่แล้วนะ ยังไม่เคยวิดบ่อเลย
ปลาดุกอะนะ
มีปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล
บ่อนี้กี่ปีนะแม่ที่ขุดใหม่
หกเจ็ดปีแล้ว
ตอนใหม่ๆเจ็ดปีแล้วเหรอ
เออ
ตอนขุดใหม่ๆแล้วแม่ก็ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย แต่เคยไม่เคยวิดบ่อ ถุงก็แถมมาถุงหนึ่งมีปลากระโห้มีปลาอะไรสารพัดอย่างอ่ะ
หกเจ็ดปีเลยนะ
อย่างละตัวสองตัวเออใช่
แล้วไม่เคยวิทย์เลย
ไม่เคยวิดเลย
อ่ะแล้วต่อมาเป็นไงต่อ
ปล่อยปลาช่อน ก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้ปล่อยอีกเลย แล้วก็เลี้ยงมาจนป่านเนี้ย
สวัสดีครับน้าชัย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ขับรถมาโอ้โหสองชั่วโมงนะฮะเพื่อมาจับปลาบ่อนี้นะครับตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่อ่าความรู้สึกยังไงวันนี้
อ่าอ่า รู้สึกดีมากครับปลา เห็นเห็นตัวเบลเลอร์ตัวหนึ่งแล้วครับ
อ่า
อ่า <laughs> มันจะมีถึงสองสามตัวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ครับ
<laughs> อ่าอันนี้เตรียมอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่ากำลังเตรียมไอ้อวนช้อนปลา
อ๋อ
ลากปลา
ลากปลาเนาะ
ลากปลาครับ
ตาผมปรึกษาหน่อย
มันปีนออกอือ
เราควรจะลงพร้อมกันกี่โมงดี
เดี๋ยวให้มันน้ำมันลดเห็นตัวปลาก่อน
ให้เห็นตัวปลาก่อนเลยเหรอ
เออมันถึงจะจับได้
ใช่ไหม
ถ้าเราถ้าเราลงไล่กันนี่มันจะจับไม่หมดนะ
มันจะจับยากใช่ปะ
จับยากครับปลาใน
ปลาไม่ถึงน้ำ
มันต้องวางกลยุทธ์หน่อยนะ
น้ำ เออต้องให้มันน้ำมันลดลงกว่านี้อีกเยอะ
ครับ
มันใกล้แล้วแหละ
มีคนกลัวว่าถ้าเราลงมันจะมีเวลาจับปลาน้อยหรือเปล่า จะจับไม่หมดหรือเปล่า
ไม่น้อยไม่น้อยจับได้ทั้งวันเลยวันนี้
จับได้ทั้งวันเนาะ
ได้ทั้งวันเลยวันนี้
กี้เห็นมีเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับปลาตัวใหญ่แบบกระโดดหนักมากเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยจับนั่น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 ตัวใหญ่ปะ โอ้ สองตัว อันนี้ปลาอะไรปลาสวาย
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึก
เอายกไปเลยยกไปเลย
ยกมายกมา อ่านาตามาดูผลงานหน่อยลูกเอายกขึ้นถ่ายรูปก่อนหนึ่งรูปสามสอง อันนี้เป็นปลาบึกนะครับสองตัว อายุประมาณหกปี อ่านาตา
ลงบ่อไหน ลงบ่อไหน
บอกกลางครับผม โอ้โหเลย อ่า อ่ามีอีกตัวหนึ่งอ่าเดี๋ยวจับตัวนี้ไปชั่งหน่อยนะอ่าตัวนี้เท่าไหร่พี่เวทสิบสองสิบสามอ้าวสิบสอง
สิบสาม สิบสองครับ เออสิบสองครึ่ง
อ่า อ้าวสิบสองครึ่งตู้ อ้าวสิบเอ็ดใครทายถูกกับเบียร์ไปสามขวด
สิบสอง สิบสอง
ทีนี้
แถมสไปขวดหนึ่งได้ไหมสิบสองสิบสอง
อ่ะเอาฉันจะไปขวดหนึ่ง เอาเอาเอา เอา
สิบสองครึ่ง
อ่าแม่ได้เบียร์
สิบสอง
เอาแบ่งแบ่งเบียร์คนละครึ่งกับแม่ อ่าลงบ่อลงบ่อ
เดี๋ยวมันถึงเองหรอก
ว่าตัวนี้คือหมายทอง
เออเดี๋ยวมันถึงเองหรอก
นี่ปลาเล็กปลาน้อยก็มี
ปลาซิวปลาซิวเป็นตะมกแสบครับ
ปลาซิวก็มี โอ้โหตัวสวยมากเลยนะแม่เนาะ สวยสวย อ่าเอาละฮะ เราใช้วิธีการผ้าดัง หรือว่าผ้าแยงนะครับภาษาชาวบ้านสองคนช่วยกันนะครับแล้วก็จะลากไปนี่ไปเพื่อที่จะเอาปลานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ปลาแค่ไหนอ้าวทางนู้นได้ข่าวความเคลื่อนไหวว่าได้ปลาใหญ่กันนะครับ โอ้สวยงามนะครับ ขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เทียนนะครับขาว
หมูนี่เราถือไปจะขายนะว่าแม่นบ่
สั่งมากแม่ไม่ออกแม่
ๆโอ้โห อ้าวเอานี่ก็สาวด้วยเหรอ สาวแก่ อ่า เออ อ่าแล้วชัยกำลังทำอะไรอยู่ครับวันนี้
กำลังชำแหละปลาบึก
โอเค อันนี้คืออาหารกลางวันของเรานะครับ
อาหารอาหารกลางวันอาหารกลางวัน
เนื้อสวยมากเลยครับ
พูดมาย้ำลายฉอเลย
แม่วิแววปลาเราทำไมมัน น้อยกว่าที่คิดวะ
แม่ไม่รู้ปลาช่อนไม่มีอ่ะมันหมายความว่าไงแปดพันเจ็ดร้อยตัวไม่เหลือสักตัว ไม่เหลือเลย
อ่าไม่เป็นไร
ซื้อดูตูดบ่อ
เออ ไม่ได้ทำกับข้าวกินเนาะ
ซื้อดูตูดบ่อ
ลวกจิ้มลวกจิ้ม
หรือว่าซอยจุ โอ้เนื้อขาวจั๊วเลยนะ อืม อ่า นี่นะครับอาหารกลางวันของเรานะครับ นี่ปลาลวกจิ้ม
ไปมาแล้วอย่าเล่นกับเด็กหน่อยอุบล
อ่า นี่นะฮะ
สี่รุ่มหนึ่ง
อร่อยไหม
น้ำมันเดือดเดือดเดือด
นี่ต้มยำ
อันนี้ต้มยำนะ
บางที่บางที่สู่สู่เส้นจะเก่ง
อ่ะใช่ไหมเนื้อมันหวานเนาะ
เออ
นี่ปลาซิว อ่ะหยิบปลาซิวขึ้นมาหน่อยอันนี้หมกปลาซิวนะครับ ไอ้มาริวันหยิบปลาซิวมาหนึ่งตัว
บ่ได้ลาดพัด
นี่ปลาซิวหากินยากนะชั่วโมงเนี้ย
แมน
อ่ะอ้ำ
ตัวขี้มันออกก่อน
ใส่เลย
แมนแมนบ่
เออแล้วไทยเป็นไงมั่งต้มยำ
อร่อย
รสเนื้อหวานนะ
นี่หวานเลย
เออตู้ ก้อยกุ้งเหรอ
อืมแซ่บอีหลี นี่อาหารตัวเล็ก อร่อยมาก
อ้าวต้มยำเป็นไง
โอ้อร่อยจริงๆเลย
เออเอาโชว์กินอ่าหมกปลาซิวหน่อยหมกปลาซิวหน่อย
ทำไมอ่ะมันขมเหรอ มันขมบ่
อ่า นี่หมกปลาซิวนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลงรอบบ่ายอีกทีหนึ่ง ดูซิว่าจะมีปลาแค่ไหน
ขอขัดจังหวะการสาปลาพี่จีก่อนโดยการที่เราก็มากินไอติมกันประเด็นคืออะไรรู้ป่ะพี่จีบอกว่าพี่จีกินติมคุณลุงตั้งแต่พี่จียังเด็กเอาไปให้น้องด้วยน้องอะไรนะดีม ดีมดีม วันนี้เจ๊เอ๋เลี้ยงไอติมทุกคนที่มาสาปลานะคะซึ่งไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่คนแหละแต่ก็กินไปกันหมดแล้ว คุณลุงขาค่าเสียหายแล้วเท่าไหร่สามร้อยบาท คุณลุงแกก็ตักแล้วบอกให้แกนับแกก็ไม่นับแล้วแกก็ตักตักตักแล้วแกก็ประมาณเอาอันนี้คือความใจดีของคนต่างจังหวัดนะทุกคนเหมือนแกก็แบบม่วนซื่นอะไรอย่างเงี้ยมาแกก็แบ่งเด็กน้อยกินด้วย
เอา
เอาของเด็กน้อย
อ่ะไม่อาย
อ่าไปคิดค่าเสียหายกันเลยเนาะหมื่นเอ้ยหมื่นหนึ่งอะไรป้าดหมื่นหนึ่งก็รวย
ก็จะให้หลายแท้
เออ เดี๋ยวไปเอาตังค์ให้คุณลุงก่อนค่ะ